นี่ก็ไม่มีไงผมมันไม่ใช่ วี ไอ พี อ่ะก็ถ้าเป็นคนท้องคนแก่คนชรานี่ไม่ว่าหรอกครับเป็นสิ่งที่มีน้ำใจแต่นี่ไม่ใช่หรอก นี่ก็ไม่มีไงผมมันไม่ใช่ วี ไอ พี อ่ะนี่เป็นผมเป็น วี ไอ พี อ่ะ มันต้องมีแล้ว ผมก็อยากจะทราบเพราะนี่คือความเหลื่อมล้ำของสังคม มันไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับท่านอาจจะหยุด แต่นี่คือสิ่งที่ให้สังคมได้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำว่าเอ๊ะเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทำหน้าที่มาเข็นกระเป๋า แล้วหรือ ก็จึงอยากให้ท่านได้ขอตรวจสอบข้อเท็จจริง ตามวิดีโอที่ผมมี วิดีโออยู่ที่นี่นะครับแต่จริงๆเปิดที่ไหนก็มีนะครับพร้อมกับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สองนายได้ปฏิบัติหน้าที่หรือไม่เพราะใส่ชุดตำรวจนะอ่าและได้อำนวยความสะดวกกับให้นายสิทธาเช่นเดียวกับประชาชนคนอื่นหรือไม่ หากไม่ได้อยู่ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ การอำนวยความสะดวกของให้แก่นายสิทธาสืบเนื่องมาจากการรับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชารายใด สี่ทุกครั้งที่นายสิทธาเดินทางกลับ มีการสำแดงภาษีนาฬิกากระเป๋าเพราะพบว่านายสิทธา นะครับตามรูปเนี่ยนะครับ ตามรูป ก็เห็นอยู่ว่านะครับ เสื้อผ้าของแบรนด์เนมเต็มกระเป๋าเต็มตัวดังนั้นไอ้ของพวกนี้มันซื้อหาที่เมืองไทยได้ไหม ถ้านำเข้าจากเมืองนอกก็ได้สำแดงภาษีหรือไม่อย่างไร เออเรียนท่าน อาจารย์ เออเรื่องนี้เนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องไม่ไม่ใหญ่ แต่เป็นเรื่องใหญ่สำหรับประชาชนนะครับ ว่าชนชั้นไหนสนิทกับผู้ใหญ่รายใด แล้วผู้ใหญ่นั้น ได้สั่งการเพราะว่าเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่ตำรวจสองนายจะกูลีกูจอมาช่วย ก็ถ้าเป็นคนท้องคนแก่คนชรานี่ไม่ว่าหรอกครับเป็นสิ่งที่มีน้ำใจแต่นี่ไม่ใช่หรอกครับเข้าแถวยกมือไหว้ช่วยเข็นกระเป๋าช่วยยกกระเป๋า แล้วผมก็ยังมีหลักฐานอื่นๆ ประกอบให้เห็น แต่ผมเนี่ย เป็นคนที่ชอบค่อยๆเปิด เปิดทีเดียวไม่ค่อยได้ ขุดหลุมไว้ก่อน
คือในเรื่องสนิทก็ยอมรับว่า ว่าสนิทกันนะครับนะแต่ว่า คือ หลายคนผมก็มีความสนิทนะครับแต่มีแต่ว่าตั้มเนี่ยเขาเป็นคนชอบโพสต์นะภาพเหล่านี้มันถึงออกไปปรากฏต่อสาธารณะนะครับนะส่วน คือผมต้องเรียนอย่างนี้นะฮะคือการรู้จักกันสนิทกันเนี่ยไม่ได้หมายว่าจะให้ตั้มเนี่ยไปทำกฎผิดกฎหมายได้นะครับเพราะฉะนั้นส่วนที่ตำรวจท่องเที่ยวเรื่องต่างๆเนี่ย ผมก็ต้องเรียนตรงว่าไอ้ไอ้อย่างเงี้ยผมไม่ได้สั่งนะครับนะและโดยลักษณะนิสัยผมเนี่ยผมเป็นคนเข้มงวดเรื่องวินัยนะครับนะผมจะไม่สั่งลูกน้องทำแบบนี้อยู่แล้วนะครับนะและอีกอย่างไอ้การที่ ที่มีตำรวจท่องเที่ยวไปรับเนี่ย ใครก็ตามที่เป็นผู้บัญชา ของตำรวจท่องเที่ยวต้องตรวจสอบให้ได้ว่า พฤติกรรมแบบนี้นะใครสั่ง นะครับมันหาไม่ยากหรอกครับนะว่าใครสั่งนะ แล้วไปรับได้ยังไงนะครับนะมันเสียหายภาพลักษณ์ตำรวจนะครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ